อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Daybreak นั่นเอง สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะคะ ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของทาง map Daybreak เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าในส่วนของฝั่ง Survivors แล้วก็Killers เนี่ยก็คือแบบว่ามีข้อมูลหลายตัวละครที่ให้เราเนี่ยเลือกเลยนั่นเอง และข้อมูลแต่ละตัวละครเนี่ยจะแตกต่างกันไปด้วยนะ จะไม่ซ้ำกันด้วยนั่นเองอ่ะแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของตัวฝั่ง Survival นั่นเองนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะทำการอธิบายในส่วนของข้อมูล Stories ของนางด้วยนะ ว่าจะเป็นอะไรมีที่มาจากอะไรอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะอ่ะสำหรับในส่วนของ Survivors คนแรกที่เราเนี่ยจะมาทำการอธิบายให้ฟังเลยเนี่ยนั่นก็คือคนนี้เลย Adriana นั่นเองพี่ขออภัยด้วยนะคะ Adriana เนี่ยอาชีพก็คือเป็น The Influencer ถูกไหมค่า speed ของ Adriana เนี่ยก็จะอยู่ขีดประมาณนี้เลยนะ เกินครึ่งนะคุณผู้ชม Stamina เนี่ยก็จะเป็นการความ วิ่งเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ จะนานขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าครึ่งนึงอยู่นะ Composure เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเสียงหายใจนั่นเองคุณผู้ชม Stealth เนี่ยความ stealth เนี่ยก็ในส่วนของเสียงฝีเท้าเนี่ยจะเบานั่นเองก็คือเกือบสุดหลอดเลย ก็ฆาตกรเนี่ยน่าจะไม่ได้ยินเลยนะคะ ความฉลาดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวลาปั่นไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเร็วขึ้นด้วยประมาณนี้เลยทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือจะเร็วนะ ในส่วนของความสามารถของ Adriana ก็คือ self control นั่นเองเนาะ ในส่วนของไอ้เจ้าความสามารถเลยนี้เนี่ยก็คือการควบคุมตนเอง Arena เนี่ยจะไม่ส่งเสียงใดๆ และก็จะไม่ตรวจพบด้วยนะคะ เมื่อเราเนี่ยยืนนิ่งนั่นเองนะคุณผู้ชม จะไม่ได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันกลัวอีกต่อไปนั่นเอง Adriana Payne นะคะ แล้วก็ในส่วนของ skin ก็จะมีด้วยกันประมาณนี้เลยเนาะ นี่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในส่วนของ skin เนี่ยวิธีได้รับมันได้อะไรยังไงมานะ Reward ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่เหมือนปลดล็อกอ๋อ memory ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้เหรียญแดงในการปลดล็อกได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Stories ของ Adriana กันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของ Story เนี่ยบอกเลยนะคะว่ายาวเหยียดมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการอธิบายให้ฟังเนาะ Adriana เนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนพ่อแม่ของ Adriana เนี่ยมีความทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้ากันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เวลาจะส่ง Adriana ไปโรงเรียนเนี่ย เธอเนี่ยก็จะพยายามผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ก้าวไปให้ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ เหมือน Adriana เนี่ยจะมีปัญหาทางครอบครัวด้วยนะประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เหมือนจะมีปัญหากับ Adriana จริงๆนะคะ ซึ่งไม่สามารถเรียนต่อได้ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็เหมือนไม่มีชีวิตทางสังคมเลยนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตอธิบายไปเป็นแบบช็อตๆแล้วกันเนาะ อันนี้ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตรงที่ว่าในช่วงค่ำคืนเนี่ยเธอเนี่ยกลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมานะคะ ซึ่งแอนเจน่าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ประมาณนี้ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลายเป็นกระแสไวรัลเนาะ ก็อาเดน่าเนี่ยในส่วนของ Subscribe หรือว่าจำนวนผู้ติดตามของเธอเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ Adriana เนี่ยก็รู้สึกว่ามีความพิเศษนั่นเอง เลยได้จัดทำการ stream ครั้งใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็คือเอาง่ายเหมือน Adriana เนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเนาะประมาณนี้ แต่ก็เหมือนจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นนั่นเอง ที่เธอเนี่ยจะต้องเข้าไปในป่านั่นเองนะ และเธอเนี่ยก็เหมือนแบบว่าเดินไปรอบๆป่าที่อยู่ใกล้บ้านของเธอ เพื่อทำให้จิตใจของเธอเนี่ยปลอดโปร่งนั่นเองเนาะเหมือนแบบให้แบบตัวเองเนี่ยกลับมา fresh อะไรขึ้นประมาณนี้ แต่จู่ๆก็เกิดหมอกสีขาวขึ้นนั่นเองทำให้การถ่ายทอดสดของ Adriana เนี่ยหายไปนั่นเองนะคะ ไม่มีวันกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องราวของ Adriana ก็คือเหมือนชีวิตครอบครัวของเธอเนี่ยจะมีปัญหานะคะ แต่อยู่ดีๆเหมือนเธอแบบว่าทำในส่วนของเหมือนเป็นอะไรไวรัลขึ้นมาเนาะทำให้ผู้ติดตามของเธอเนี่ยค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เธอเนี่ยก็เหมือนจะทำเป็นพวกแบบคอนเทนต์ที่สุดเท่อะไรประมาณนี้นะคะ ดูจากการแต่งตัวก็ได้เนาะหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เกิดการ live stream ขึ้นมา ผู้ติดตามของเธอเนี่ยเป็นหลักแสนนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะนะหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ทำการ live stream เฉลิมฉลองเนี่ยก็หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปในป่านะคะ แล้วก็เกิดหมอกขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูล หรือว่า story ของไอ้เจ้า Adriana นะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อในส่วนของเจ้าตัว Adriana ดีกว่า ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะชึบโอเค เราสามารถ equip skin ได้ด้วยเหรอ เราสามารถอันนี้ได้ไหมเหมือนจะไม่มี skin นะคะ เดี๋ยวเราใช้ equip ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะลองปลดล็อกดูนะคะ ใช้เหรียญสีแดงในการปลดล็อกใช่ไหม100เอ หรือว่ามันไม่ใช่นะ หรือว่าเราจะต้องเอาไปลงเล่นจริงก่อน น่าจะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมน่าจะอย่างนั้น อาจจะต้องเข้าไปลงเล่นจริง โอเค skin เนี่ยเหมือนจะยังไม่มีอะไรนะคะ โอ้โห โอเค เหมือนประมาณนี้เลยนะคะ skin ก็คือเยอะมาก แต่ละอันก็คือสวยๆทั้งนั้นเลย โอเคนะคุณผู้ชม อ๋อ เราสามารถใช้ในส่วนของตรง blood เขาเรียกว่าอะไรนะ blood coin ใช่ไหมกับไอ้เจ้าเพชรอันนี้นะคะในการซื้อ โอเค อันนี้เป็นแมวนะคะ อุ๊ย โอเค โอเค มา เดี๋ยวตาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะชนะด้วยการเอาตัว Adriana เนี่ยไปเล่นในส่วนของเกมนี้หรือเปล่า แล้วเราจะรอดไหมนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรอในส่วนของตานี้ให้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปเลยละกันเนาะโอเค ทุกคนมา Adriana ลงเกมจริงแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้เลย เสียงเดินนี่คือเบามากเลยนะจริงๆคุณผู้ชม แต่เสียงหายใจก็คืออันนี้อยู่ มา ปั่นไฟก่อนเลย Adriana ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีในส่วนของเซอร์นะคะ7คน ก็โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้จะรอดหรือเปล่านะ ปั่นไฟ โอเคโหพวกชุดอะไรนี่คือนางก็แซบใช้ได้นะคุณผู้ชม อ่ะ อ้าว มีคนดาวไปแล้วหนึ่งตรงนู้นนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการปั่นไฟให้เสร็จ มีเครื่องพังไปเครื่องนึง โอเค ใจเย็นๆนะคะทุกคน ไม่ต้องรีบ ชึบ เสียงนกร้องมาจากไหนนะเนี่ย อ่ะ โอเค อะไรนะปั่นไฟ นี่เป็นไงจังหวะโดนเป๊ะๆนะคะ ไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอ ใช้ปลั๊กไปหนึ่งคนนะคะ โอ้โห จบแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่6คนเท่านั้นนะ นี่แน่ แต่เราค่อยวิ่งไปช่วยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคุณผู้ชม นี่ เดินไปอีกหนึ่งที จะเสร็จแล้ว โอ้โอ ไม่นะ ไปดีกว่า ไปรีบไปดีกว่าคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว ล้ม3คนเลยเหรอ เกินไปแล้ว โอเค ช่วยทันคนนึงนะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วย เอ้ย โถเอ้ย ฆาตกรอยู่ตรงนี้เลยนี่นาคุณผู้ชมเมื่อกี้เลย เอางี้ดิ เห็นเราหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเค เหมือนจะมีคนไปช่วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่า นี่ เอาปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน น่าจะไปช่วยตรงนั้นพอดีเลย ล้มไปหนึ่ง โอเค ปั่นไปเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ ตายไปหนึ่งเลย ไม่นะ camper เหรอ แคมป์เหรอ หรือว่าไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนะ ใช้ปลั๊กไปหนึ่ง ตายหนึ่งนะคะ คราวนี้ก็เหลือแค่5คนเนาะ โอเค เรียบร้อยฮะ น่าจะมา เดี๋ยวนะ เก็บ stamina ไปก่อน โอ้โห แคมป์อย่างนี้เลย โอ้โห มานี่ อย่ามานะ อย่ามานะ มานี่ มาหรือเปล่า ไปดีกว่า ไปเลย โอเค คราวนี้เนี่ยก็จะเหลืออีก2เครื่องถูกไหมคุณผู้ชม โอเค โอ้โห เรียบร้อยฮะ มาแน่ๆ ไปปั่นไฟเครื่องนี้ดีกว่า เครื่องนี้ปั่นเสร็จหรือยังอะ ยังไม่เสร็จนะคะ โอเค ปั่นอยู่ตรงนี้ ปั่นด้วย ลูกหัวใจเรายังมีอยู่สองนะฮะ ชักปลั๊กไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเค แล้วอีกเครื่องเดียวจริงๆ ไหนมีเครื่องมั่งอะ อยู่ไหนนะ ย่อไว้ก่อน เครื่องปั่นอยู่ไหนหมดอะ วิ่งไปก่อน เฮ้ย ได้ยินเสียง นี่ไง ปั่นเสร็จแล้วเหรอ ยัง อุ้ย โอเค เรียบร้อยฮะ ออกได้ เก็บ stamina ไว้ก่อน โอเค อันนี้หน้าตานี้เหมือนจะรอดนะ โอเค ชึบ วิ่งไปเลย นี่แน่ เอาตายไปหนึ่งเหรอ ไม่นะ ออกไปก่อนละกัน นี่ โอเคค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ ตานี้ก็คือชนะไปนะคะ ก็ขอรีวิวในส่วนของแต่ละข้อมูลตัว Survival เนี่ย อย่างละตาละกันนะ เพราะว่ามันจะนานไปเนาะ ก็ในส่วนของการอธิบายข้อมูลแล้วก็ในส่วนของ story ก็คือเกินไปครึ่งนาทีแล้วนะคะ ก็ให้ดูประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ในส่วนของพวก skill หรือว่าคร่าวๆ พวกข้อมูล story อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง สำหรับคลิปหน้าอยากจะให้เรารีวิว Survival หรือว่า Killer ตัวไหน ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนะ จะพยายามเล่นแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลเกมนี้ให้เพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย อุ้ยก็ต้องขอลาทุกๆคน ทุกๆท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม